มาไม่ตั้งแต่จ้าแล้ว
ครับท่านผู้ชมครับเราอยู่กับลังสาดยอดนักเลงเพลงสังหาร
อยู่แก่วัวนู่น
ขายโคโกจุนถากันนั้นนะครับ ถึงชนกับโนดใจเด็ดเพชรมีชัย620,000 บาทครับ ตอนนี้เราอยู่กับทีมมาเลยนะครับ ครับก็เรามาแลกความสมบูรณ์มาแลกความพร้อมนะครับ มาอยู่ไล่วันเลยยังครับนะ
โอ้ เดือนวันนี้ครับ
เดือนพอดีครับมีความตั้งใจกับท่านผู้ชมครับกับน้ำไม่ท่วมไม่ได้นะขอกนะ
กลับมา
ไม่ท่วมนะครับความสมบูรณ์พร้อมนะ
พร้อมครับพร้อม
พร้อมอายุว่ากี่ปีได้ครับนะ
อยู่13 14 ปีเลย
13 14 ปีครับท่านผู้ชมครับวัวอยู่ในวัยนี้ถ้าเป็นคนก็เรียกว่าอยู่ในวัยจักกันเลยครับ ถ้าเป็นนักมวยการหลุนบัวข้าวไปนะครับ <laughs> ไม่ต้องถามว่า นักมวยพอเพิ่งหัดไม่จ่ายนะครับการนี้ถือว่า ผ่านทางเว้นระดับหนึ่งแล้วจนว่าตีเท่าไรวันนี้ครับ
ว่าเดี๋ยวครับ
ว่าตีหกครับว่าตีผ่านมานี่เราหนาตั้งหมดไหมครับ
แปลว่า
แปลว่าตีอะไรครับนะ
ว่าที่ทราบ
ว่าตีซ้ำนะครับเคยมาชนสนามนี้ไหมครับ
ไม่ครับ
ไม่เคยชนนะมากลางแหลกครับนะ ที่อาที่ผ่านมานี่เราชนอยู่สนามนี้
ทำตรงตรงตรง
ตรงทรงเท่าทง
ครับ
ชนรางวัลตรงทุดประมาณเท่าใดๆกับที่เราผ่านการชนมาแล้ว
เป็น โอเคแต้นก็จะมาได้ครับ
ออก700,000แต่กับหลานเลือแล้วจนกุลานะสนามนี้จนกุลานะ
เริ่มตรง
สนามตรงกับท่านผู้ชมครับว่าถ้าว่าที่มาเยี่ยมนี้เราจะว่าเคยชนในลานมาแล้ว กับครั้งนั้นเราชนะ
นะ
กับท่านผู้ชมครับเคยผ่านการชนในลานมาแล้วเดี๋ยวนี้เราก็ชนกันเรียกว่ากูต่อสู้มีเต่าได้เราก็ชนกันตามนั้นตามสมควรนะ
ครับ
กับในยุคสภาวะเศรษฐกิจปันนี้กับท่านผู้ชมครับ นี่คือลังสาดยอดนักเลงเพลงสังหาร ขายโคโกจุนถากันนั้นถากันนั้นนี่อยู่อำเภอเชียรใหญ่กับนะ
ครับ
อยู่อำเภอเชียรใหญ่กับท่านผู้ชมครับเป็นวัวอำเภอเชียรใหญ่ กะสนามนี้ก็ตั้งอยู่อำเภอเชียรใหญ่แต่เป็นวัวในอำเภอนี้แหละแต่ว่าคนละตำบลกันทีนี้คือตำบลจาแม่อยู่วัวกับท่านผู้ชมครับ ก็เราเว้นสภาพความพร้อมก็นอนในท้ายเหลี่ยมนะครับดอนไหมกับปกติ
ไม่อันนี้
ไม่ดอนเลยนะ เราเลี้ยงมาตั้งเล็กเด็กๆไหมนี่ หรือว่าเรามาเลี้ยง
ไม่เพิ่งเอามาครับ
อ๋อเอามามันจนมั่งแล้วหรือว่าเรามาเอามาตอน
มันแต่มันอยู่จากกอกเดิมหมดครับ
อ๋อ จน
มาอยู่นี่ว่าเด็ก
อ๋อเปลี่ยนขายว่าแหลกนะครับท่านผู้ชมครับเปลี่ยนขายว่าแหลกนะครับท่านผู้ชมครับนี่คือข้อมูลข่าวสารด้านวัวชนที่เราเอามาให้ท่านได้รับรู้กันนะครับว่าก่อนหน้านี้ก็อยู่กับที่มานเดิมที่มานเดิมนี่อยู่อำเภอไหนครับนะ
ดูเหลียวไอ้กับบี้ครับ
อ๋อเหลียวไอ้กระบี่กับท่านผู้ชมครับ ครับเอาแค่นี้พอนะครับขอบคุณมากๆนะครับ
เราหลานก็ผม